เทรนด์สีปี 2024 ที่มาแรงแบบฉุดไม่อยู่มาดูกันว่ามีสีอะไรบ้าง สีแรกเลยเป็นสีเบจแกมทองมีความเรียบง่ายให้ความเป็นธรรมชาติ ถ้าใส่แว่นกรอบสีนี้จะทำให้หน้าดูสว่างและก็มีมิติ สีที่ 2 เป็นเฉดสีส้มอมน้ำตาล โทนสีนี้จะเน้นไปที่ความสบายๆ และถ้าสาวๆผิวสองสีใส่แว่นเฉดสีนี้ก็จะช่วยให้หน้าดูมีออร่า สีที่ 3 เฉดสีเขียวอ่อนดิจิทัล ยุคเทคโนโลยีแบบนี้อยากจะใส่แว่นโทนสีสดใสขอแนะนำว่าเป็นสีเขียว สายแฟร์ไม่อยากให้พลาดสีนี้เลยจริง ๆ มาถึงสีที่ 4 เฉดสีฟ้าอมเขียว เป็นเฉดที่เรียกได้ว่าน่าจับตามองในปีนี้มากๆ แล้วกรอบสีนี้จะเหมาะกับใคร ก็เหมาะกับคนผิวขาวอมชมพูใส่แล้วหน้า bright ขึ้นแน่นอน สีที่ 5 เฉดสีชมพูเข้ม ถ้าพูดถึงเฉดนี้ก็จะนึกถึงสีแบบชมพูบาร์บี้ และถ้าสาวๆ คนไหนชอบแต่งตัวแนว colorful แว่นสีนี้ตอบโจทย์สุดๆ สีที่ 6 เฉดสีม่วง โทนสีนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นกับกรอบแว่นเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าได้ลองใส่แล้วน่าจะกลายเป็นผู้นำเทรนด์แน่ๆ มาถึงสีสุดท้ายกับเฉดสีน้ำตาล โทนสีวินเทจกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง เป็นโทนสีที่สื่อถึงความรู้สึกเรียบง่าย โรแมนติก และถ้าใครก็ตามใส่กรอบแว่นสีนี้บอกเลยว่ารอดทุกคน